เพื่อนๆหลายท่านเรียกร้องกันมา สอนปั้นน้อง Crybaby หน่อยดิ อยากได้ตัวใหญ่ๆไปตั้งที่บ้านบ้างอะในเมื่อพวกนายอะขอกันมาเยอะขนาดเนี้ย มีเหรอเราจะไม่จัดให้ ก่อนรับชมคลิป ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ ผมเตรียมตัวอย่างเอาไว้ใน iPad นะ ขนาดที่เราอยากปั้นน่ะก็ตามใน iPad เลย จากนั้นก็นำฟลอยด์อ่ะที่เตรียมไว้มาขยำให้ได้ขนาดพอๆกับหัวที่เราต้องการเลยนะครับ ขยำฟอยล์ให้เป็นวงกลมก้อนเล็กๆในขนาดเท่าแก้มของน้องนะครับ จากนั้นเราก็นำคัตเตอร์มาผ่าครึ่งฟอยล์ให้เป็นแก้มสองข้างได้เลย แล้วเราก็นำฟอยล์สองข้างที่หั่นครึ่งมาหยอดด้วยกาวร้อนนะครับ แล้วก็นำไปติดที่แก้มของน้องทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็กดเอาไว้จนกว่ากาวจะติดนะ แล้วเราก็เอาฟอยล์มาคลุมหน้าอีกทีเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ขยำฟอยล์ให้เป็นทรงกระบอกเพื่อที่จะทำขาน้องกันนะ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วอ่ะก็เอาคีมปากจิ้งจกอ่ะบีบแล้วก็งอฟอยล์ให้เป็นทรงขาของน้องได้เลย ปั้นฟอยล์ให้ครบทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นแขนขาผมหรือว่าลำตัว แล้วเราก็นำทุกอย่างเข้ามารวมกันได้เลยนะ ผมใช้ Epoxy เอ บี ในการปั้นนะครับ เพื่อความแข็งแรงผสมตัว A และตัว B เข้าด้วยกันปริมาณที่เท่าๆกันนะ แล้วก็นำไปแปะบนโครงหัวได้เลยที่เราขึ้นไว้ คลุมให้ทั่วเลยนะ แล้วเราก็ใช้มือจุ่มน้ำเปล่านะครับ มาลูบเพื่อเกลี่ยดินเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆนะไม่ชอบใช้น้ำลูบก็เปลี่ยนเป็นวาสลีนแทนก็ได้นะ พอลื่นๆแล้วจะเกลี่ยไว้ดี เมื่อคลุมอีพอกซี่ครบทั้งตัวแล้ว ก็รอหนึ่งวันเพื่อให้อีพอกซี่แห้งนะ ผมใช้เครื่องมือเวอร์เนียเพื่อที่จะวัดความกว้างของสัดส่วนต่างๆบนใบหน้านะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้วงเวียนแทนก่อนก็ได้นะ จากนั้นเอาดินสอเขียนร่าง ตา จมูก ปากลงไปบนหน้าน้องได้เลย เพื่อกะตำแหน่งในเวลาปั้นนะครับ แต่ว่าถ้าแก้มใหญ่ไปอ่ะใช้ดินสอร่างไว้ก่อน แล้วค่อยเอามีดปาดออกแล้วก็ขัดเอาก็ได้นะครับ ปั้นคิ้วให้เป็นเส้นทั้งสองข้างนะครับความหนาก็ประมาณนึงนะ จากนั้นเราก็เอาคิ้วของเราเนี่ยไปแปะไว้บน mark ที่เรา mark กันเอาไว้นะครับ แล้วก็เอานิ้วอ่ะเกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกันกับดินที่แห้งไว้บนใบหน้านะ ถ้าตอนเกลี่ยดินน่ะเรารู้สึกว่ามันหนืดหนืดมือเราก็เอามือไปจุ่มน้ำหรือว่าเอาไปปาดวัสลีนเพิ่มแล้วก็มาเกลี่ยใหม่เลยก็ได้นะ ในส่วนของบริเวณรอบๆดวงตานะครับเราก็ทำการโปะดินแบบบางๆเลยนะ เพื่อให้เป็นส่วนของเบ้าตาของน้อง แล้วก็เกลี่ยดินแค่ตรงขอบๆนะครับพอให้เป็นเบ้าตาเป็นหลุมลึกลงไปเล็กน้อย ลองทำตามคลิปได้เลยนะแต่แนะนำว่า พยายามอย่าให้เกิน mark ที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ปั้นวงกลมขนาดพอประมาณนะให้กะขนาดโดยใช้เวอร์เนียก็จะง่ายที่สุดนะครับ แล้วนำดินไปแปะตรงตำแหน่งปากที่เรา mark เอาไว้นะแล้วก็ใช้เครื่องมือปั้นหรือนิ้วมือรูดลงมาได้เลย ปั้นวงกลมขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งนะครับเพื่อทำในส่วนของคางน้องนะแล้วเราก็เอาไปแปะตรงตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับจากนั้นก็ใช้มือหรือเครื่องมือปั้นเกลี่ยได้ตามถนัดของเราเลยนะครับผม เออเกือบลืมเกือบลืมลืมปั้นจมูกให้น้องนะครับปั้นเป็นวงกลมแปะไปเลย แล้วก็ปั้นดินให้เป็นเส้นนะความหนาก็ประมาณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อทำทรงผมแสกกลางให้น้องนะ แปะดินลงไปตาม mark ดินสอที่เราร่างเอาไว้เลยทั้งสองข้างนะครับจากนั้นทำการเกลี่ยดินของผมแสกกลางให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ปั้นดินมาอีกเส้นหนึ่งนะครับอันนี้เราก็จะมาทำขอบแพมเพิร์สกัน พอถึง mark ที่เราต้องการแล้วก็เอา art knife ตัดไปได้เลย แล้วก็เอาเครื่องมือปั้นที่เราถนัดนะครับเกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกันเพื่อทำในส่วนของแพมเพิร์สนะ ปั้นดินเป็นเส้นอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าคราวนี้แปะในขอบของถุงมือแล้วก็รองเท้าบูทนะ จากนั้นเราก็ทำการเกลี่ยดินให้เข้ากันกับเฉพาะในส่วนที่เป็นถุงมือกับรองเท้านะครับตรงขอบถุงมือก็แค่กดให้ติดกับช่วงแขนก็พอเนาะ อย่าลืมเติมหลังมือให้น้องก่อนนะครับแล้วเราก็ปั้นวงกลมขึ้นมาเพื่อทำในส่วนนิ้วมือของน้องนะ ที่นับได้วงกลมมีสี่อันจากนั้นเอามาติดที่อุ้งมือแล้วก็ใช้เครื่องมือปั้นที่เราถนัด เกลี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันได้เลย ผมใช้เครื่องขัดที่เคยทำรีวิวไปแล้วนะมาขัดในผิวงานที่ไม่เรียบ ขัดไปจนกว่ามันจะเรียบนะอย่าลืมไล่เบอร์กระดาษทรายจากหยาบไปละเอียดด้วยล่ะ แล้วเราก็นำหัวน้องอ่ะมาเจาะรูในส่วนด้านล่างนะ เพื่อที่จะทำเบ้าเสียบให้กับช่วงตัวนะครับ เอาสว่านเจาะไปก่อนนะ แล้วค่อยเอา art knife เกลี่ยเก็บด้านข้างนะครับ แล้วก็งัดฟอยล์ออกมาให้เป็นหลุมกว้างกว่าเดือยประมาณนึงนะ แล้วผมก็ใช้ Epoxy เอ บี แบบแห้งไวอ่ะ มาฉาบในส่วนของผนังที่เราคว้านออกมา โปะแล้วเกลี่ยให้เรียบเลยนะครับ แล้วรอ Epoxy แห้งด้วยนะ ในส่วนของตัวก็เอา Epoxy มาโปะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จัดทรงเดือยตามที่เราต้องการเลย แล้วก็รอให้ดินมันแข็งนะครับ ผมใช้ Epoxy แบบแห้งเร็วเหมือนเคยนะครับ ปั้นให้เป็นก้อนและอุดลงไปในหัวได้เลยนะ จากนั้นก็นำวัสลีนทาไปที่เดือยให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วเราก็นำหัวของหุ่นเนี่ยไปยัดกับเดือยได้เลย แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะว่า ดินมันจะล้นออกมานะครับ เราค่อยเอา art knife มาแต่งทีหลัง พอแห้งแล้วก็ดึงหัวออกได้ เอานิ้วมือควักวัสลีนนะ จากนั้นก็ละเลงไปบนหัวเหม่งของน้องได้เลย แล้วก็นำดินทรงกลมมาแปะเป็นหมวกใบเล่ของน้องนะ แล้วก็มือชุ่มวัสลีนของเรานั่นแหละ คลึงไปจนกว่ามันจะได้รูปทรงหมวกตามที่เราต้องการนะครับ และอย่าลืม detail เล็กๆน้อยๆที่เป็นแกนหมวกด้วยล่ะ เมื่อหมวกของเราแห้งดีแล้ว เราก็หาเครื่องมือออกมางัดหมวกได้เลยนะ ที่เรางัดหมวกออกมานั้น เพื่อที่เราจะมาทำข้อต่อไว้เสียบกับหัวนะครับ เวลาทำสีอ่ะเราจะได้ทำง่ายขึ้น แต่คราวนี้ผมงัดแรงไปหน่อยหมวกกระเด็นใจหายวาบเลย ในส่วนของ part น้ำตาน้องนะ ผมเลือกใช้ดินโพลิเมอร์นะครับ เพราะว่าถนัดมือผมสุดแล้วล่ะ ตาเนี้ยก็ปั้นน้ำตาของน้องเป็นวงรีนะครับ แล้วก็ติ่งน้ำตา เราก็มาแปะและใช้เครื่องมือปั้นที่เราถนัดเกลี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ส่วนอีกข้างนึงก็ปั้นเป็นวงรีเช่นกัน แต่ว่าถ้ากลัวไม่เท่ากัน เราใช้เวอร์เนียเหมือนเดิมครับ วัดขนาดเนาะ พอได้อย่างที่ต้องการแล้วก็เอาไปอบ แล้วไปทำสีในขั้นตอนต่อไปกันได้เลย ผมใช้สีเนื้อปกตินะครับ ผสมเข้ากับสีน้ำตาลที่เป็นเฉดของ skin tone นะ เพื่อให้ผิวน้องออกมาดูเป็นสีแทนในประมาณนึง ผมใช้ dropper นะครับในการแบ่งสีเพื่อมาผสมนะ เพราะว่าการใช้ dropper มันก็จะได้ปริมาณที่เท่ากันทุกครั้งนะครับ เวลาในกรณีที่สีหมดอ่ะ เราจะได้สัดส่วนที่ใกล้ๆกัน จากนั้นเราก็นำสีที่เราผสมเนี่ยแหละ ไปพ่นจนเต็มในส่วนบริเวณที่เป็นผิวสีเนื้อเลยนะครับ ผมใช้สีเคลียร์ส้มของ มิสเตอร์ Color เบอร์ห้านะครับ แล้วก็นำสีเนี้ยมาผสมเจือจางกับทินเนอร์เพื่อลดความเข้มมันลง จากนั้นก็เอามาพ่นคลุมไปให้ทั่วผิวหน้าน้องเลยนะ สีผิวน้องจะได้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ผมใช้สีส้มของ มิสเตอร์ Color เบอร์ห้าอีกครั้งนะครับ พ่นซ้ำไปที่เฉพาะแก้มน้องเท่านั้นนะ จะทำให้แก้มน้องอ่ะดูตุ๋ยมากขึ้นนะครับ แต่อย่าพ่นแช่นานนะ เดี๋ยวแก้มน้องอ่ะเยิ้ม แล้วจะหาว่าเราไม่เตือน ในส่วนของหมวกใบเล่ของน้อง ผมรองพื้นด้วยสีขาวนะครับ จากนั้นผมใช้สีเหลืองอมส้ม พ่นไปให้เต็มตัวหมวกได้เลย ทำไมถึงใช้สีขาว ก็เพราะว่าสีเหลืองอ่ะ เวลาพ่นบนสีขาวแล้วอ่ะ มันจะขึ้นง่ายกว่าสีเทานะ ในส่วนหัวผมเลือกใช้สีดำด้านของไฟแลกนะ เป็นสีกระป๋อง พ่นไปให้เต็มพื้นที่เลยที่ใช้สีกระป๋องเพราะว่าขี้เกียจแหละ มันพ่นเต็มเร็วดีนะครับ ผมก็พ่นไปให้มันเต็มหัวเลย แล้วก็ รวมไปถึงถุงมือแล้วก็รองเท้าบูทของน้องด้วยนะ รอจนกว่าสีจะแห้งนะ แล้วเราค่อยแกะบังพ่นออกแล้วไปแปะในตำแหน่งใหม่ที่เราต้องการ จากนั้นผมก็ทำการพ่นสีน้องแพมเพิร์สให้เต็มผืนเลยนะครับ ผมออกแบบรอยสักเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ จากนั้นผมก็ใช้ดินสอวาดรอยสักต่างๆไปบนตามตำแหน่งเนื้อตัวของน้องที่เราวางไว้เลยนะ แล้วสีน้ำเงินที่ผมใช้ก็จะเฉดประมาณนี้นะครับ เริ่มทาเฉดสีหลักๆกันได้เลยนะครับ ผมจะเริ่มใช้จากเข้มกลางแล้วก็อ่อนนะ ในการทานั้นน่ะ ผมก็จะเว้นช่องของสีไว้นิดนึงนะ เผื่อในขั้นตอนต่อไปเป็นการเกลี่ยสีนะครับ ในการเกลี่ยสีอ่ะก็พยายามผสมสีหลักทั้งสองสีนะ อย่างเข้มกับกลางอ่ะผสมเข้าด้วยกันเราก็จะได้สีกลางใช่ไหม แล้วเราก็เอาสีกลางอันนั้นน่ะไปทาในช่องระหว่างสีที่เราเว้นเอาไว้ได้เลยนะครับ ค่อยๆเกลี่ยไปนะ แต่ว่าต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ กว่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกัน ใจร้อนไม่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนของการทาด้วยพู่กันเนี่ย จะขอแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดใช้พู่กันนะ ข้อแรกเลยอย่าใจร้อนนะครับ เวลาทาสีนั้นน่ะก็พยายามทาไปในทางเดียวกันนะครับ อย่าถูไปถูมานะ สีอาจจะเกิดเป็นก้อนได้ สอง ก็พยายามใช้จานสีเปียกนะครับ เพื่อที่ให้สีมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา สีก็จะไม่แห้งง่ายด้วยเวลาเราทานะครับ และที่สำคัญเลยนะ เวลาทาสีในแต่ละชั้นน่ะ เพื่อนๆอย่ารีบใจร้อนไปทาทับทันทีล่ะ รอให้สีแต่ละชั้นน่ะมันแห้งก่อน แล้วเราค่อยลงสีเดิมทับลงไปนะ จะทำให้สีไม่ลอกด้วย จากนั้นเราก็มาเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เราหลงหลงลืมลืมไปอย่างเช่น ตาขาว ตาดำ ไฝ หรือสีจมูก เมื่อเราเก็บตกรายละเอียดต่างๆที่เราข้ามไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บงานด้วยการพ่นเคลียร์ทับไปเลยนะครับ เพื่อความคงทนของสีนะ แล้วงานที่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการสอนปั้นน้อง Crybaby ทำตามกันได้หรือเปล่า ถ้าใครได้ลองทำตามแล้วเอางานมาอวดที่เพจกันได้นะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ